谢谢无双一时天下，二招一剑一剑。
มีเจ้าอยู่ จะกลัวอะไร
สองมื้อ เจ้าเข้าครัวเอง
ตกลง
รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นมากแล้ว วันนี้หาไม่ได้เจ้าไปทันเวลา ข้าคงจบชีวิตอยู่ที่นั่นแล้ว ขอบคุณเจ้ามาก
พวกนั้นเหมือนคนของต้วนหุน ทำไมยังเหลือเศษสร้างสำนักต้วนหุนอีก
ข้าก็ไม่รู้ คนสุดท้ายที่ปราบมือกับเจ้า กำลังภายในเหมือนจะเป็นหลานอินปี้เย่ แต่เขาเคลื่อนย้ายพลังไม่เป็น ไม่เหมือนตัวเองฝึกขึ้นมาเอง มันดูราวกับว่าเขาขโมยมา
ขโมยเหรอ เจ้าว่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลลึกลับที่ยงโจวหรือไม่ ที่ยืมมือตอนชีอูบาดเจ็บ แล้วนำกำลังภายในของเราไปเก็บไว้ในตัวเอง
เป็นไปได้มาก คนคนนี้ปรากฏตัวพร้อมสำนักต้นหุน เรื่องนี้มันน่าสงสัย เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ต้องซ่อนแผนร้ายเอาไว้แน่ จอมยุทธเฟิง หรือว่าพวกเราจะลองเปลี่ยนแปลงดูเป็นอย่างไร
ตรงกับใจข้า อ่ะจริงสิ นี่เป็นหัวข้อที่หัวชุนรานจะใช้พรุ่งนี้ ข้อแรกเปรียบวรยุทธ์ นางคงไม่รู้เหตุการณ์ของเจ้าตอนนี้ ข้าเดาว่า ด่านแรกนี้ก็เจอปัญหาแล้ว
ก็ไม่ได้ยากมาก
จิ้งจอกดำตัวนี้นี่มีแผนร้ายอะไรอีกล่ะ
มีเจ้าอยู่ จะกลัวอะไร
สองมื้อ เจ้าเข้าครัวเอง
ตกลง